โอเคเราต้องไปกันต่อแล้วล่ะเมกุมิน จะใกล้หน่อยดิ เอ๊ะ อ๋อ ที่ว่าเมกุมินยืนอะไร โอเค สิ่งที่เราจะไปเราต้องไปที่ ไม่รู้สิเอ๊ะเมกุมิน อยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเค บายดรอป โอเคเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับ ไอ้ตรงนี้ไงตรงที่ ผมมันใช่ตรงที่ผมเคยเปิดคลิปครั้งแรกไหมแต่ไม่ใช่นะเพราะว่าผมดูอันนี้อยู่พิกัด โอเคต่อไปผมขอสร้างบ้านตรงนี้นะ แต่บ้านตรงนี้จะไม่ใช่บ้านแบบเดิมด้วยบ้านหลังเดิมจำได้ไหมว่าบ้านหลังเดิมเป็นยังไงถ้าเมกุมินลืมไปว่าเมกุมินไม่ได้อยู่ด้วย เราเจอเลมครั้งแรกซึ่ง เดี๋ยวเรากลับไปหาเลมใหม่นะ รอแต่ตอนที่จะกลับไปต้องรอให้เรื่องทุกอย่างมันจบก่อน เข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อใช่ไหม ไม่รู้เป็นตัวเอง เสียงโคตรดังเลยผมไปปรับเสียงเพลงแป๊บนะครับ อย่าเจอตัวห่าเลยนะเว้ย แต่บ้านหลังนี้เราสร้างแบบเหมือนกับบ้านเก่าแต่ไม่ใช่แบบนั้นนะ นี่ โอเค โย จะมาทำหยัง ไอ้หนุ่ม เจ้ามาทำหยัง จะฆ่างั้นเลย เฮ้ยไม่ได้แดก แล้วก็ไม่ได้ขึ้น เอ๊ะ อ๋อ แป๊บนึง กดธรรมดาพุ่งเข้าไป อ๋อ แล้วก็ น่ารู้แล้วรู้วิธีแล้ว ต้องส่งเชียร์ให้แอคชั่นไปโจมตีอะ
こっちを見ろ。
เชี่ยว จัดการทุกคนที่อยู่ในระยะเลย ชิบหายละ ใช้แถมหมดเวลาละ คนเดียวคนเดียวคนเดียว What the โอ้ยเนาะ คือวางระเบิดไปสดๆร้อนๆตะกี้ โอเค คิดว่าคุยสัมผัสอะไรสิ่งนั้นจะเป็นระเบิด อ่ะเมกุมินไปหลับก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมมีภารกิจในการทำรีเควียมอะ ทางเข้าบ้านผมจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ คือ จิบจิบคือ จิบโอเค นั่งซะ โอเค ก็ตัดไม้อย่างเดิมอะ มาสปีดรัน โอเคผมว่าเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วกลับไปกันดีกว่า โอเคมา99อันเลยอะ โอ้โหผมเชื่อแล้ว อือหือ ได้มาเยอะชาติชาติ เออ มึงมาหาป้าแสงตรงนี้ จัดการนะเพื่อน สวยมากเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เดี๋ยวช่วย หมดประโยชน์ของแกแล้วเหรอตะกี้ ผมยังเดาไม่ออกเลยว่าจะสร้างบ้านยังไง อ๋อโอเคคิดออกละ เมกามิน ไม่เคยเห็นนะเด้ ไม่เคยเห็นอ้ายตกบ้านนะเด้ เขาบอกเลยว่า กำลังจะพูดเลยว่าขอบอกเลยว่าเลมเจอบ่อยแหละ เก็บ อ่ะนี่ ตัวนี้จะเป็นฟาร์มผม เอาล่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นการแป๊บนึง ยังไม่ได้ทำข้างบน โอเคต่อไปก็จะเป็นพั่วนะ โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน อย่าลืมปักท็อตด้วยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปวางข้างนอกดีกว่า เนี่ย ดูเมกุมินหลับดิ เอ้ย น่ารักเหมือนเดิมไหมเนี่ย เอ๊ะไปใคร ใครส่งเองมา คิลเลอร์ควีน ดูหัวมันดรอปเลยด้วย อู้ อันเบอร์กิ้งเหรอ เป็นยังไงนี่โอ้ยพวกนี้เก็บก่อน โอเคมา
สิ่งที่เจ้าต้องทำต่อไปนี้ หลังจากที่เจ้าได้รับกระดูกดีโอมาแล้ว
ต่อไปเราต้องมาอ่านไดอารี่ของ
เจ้าต้องหาวิญญาณคนชั่วร้าย36 คน
ใครนะ
แล้วก็สิ่งที่สามารถสัมผัสกระดูกของดีโอนี้ จะค่อยๆกลายเป็นวัชพืช
ดิว
หลังจากทารกสีเขียวเกิดมาจากกระดูกนั้นแล้ว ทารกสีเขียวมันจะตามหาคุณและตอบสนองคุณเมื่อคุณใช้คัมภีร์นั้น หลังจากพูด 14 ประโยคคำลับออกไป เด็กสีเขียวก็จะเข้าหาคุณและจะกินคุณเข้าไป หลังจากนั้นไวท์สเนคของคุณจะพัฒนาร่างกลายเป็นซีมูนจากนั้นคุณก็ต้องไปหาเส้นผ่าศูนย์กลาง x 28แล้วก็ z 80หลังจากนั้นให้คุณขึ้นไปอีก 100 คุณก็จะได้รับการ evo เป็น Made in Heaven
โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนมา เดี๋ยวเราจะหลับนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่หลับ เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้ เหล็กพอเกินออกมาแล้ว อันนึง เหล็กครับอะไรได้บ้าง มีดเหรอ เออว่ะ น่าสนใจนะมีดอะ แต่ช่างมันก่อน ตอนนี้ยังไม่สน โอเค ตอนนี้ก็ขอครับพวกของโง่ๆไปก่อน โอ้ครับเยอะเกินไป มา โยก โอเคหลับกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นแป๊บนึง เดี๋ยวมาไปเข้าห้องน้ำแป๊บ ผมกลับมาแล้ว โอเค นี่รู้แล้วใช่ไหมทำไมผมไม่อยากสร้างบ้านเพราะอย่างนี้ เนี่ย คือสิ่งที่ผมเคยพูดมา ผมเกลียด creeper เพราะอย่างนี้แหละ มีหินอยู่ตรงนี้อยู่ น่าจะขุดไม่ได้ เย็บ ขุดไม่ได้ อู้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไร ชีวิตนี้ไม่ห่วง ห่วงเดียวคือไม่ได้เจอแร่ โอเค ใครมาตีกู หมอนี่มั้ง คือควีน เนี่ยสีผมต้องการเหล็ก ว่าไปจะว่าไปบางทีมันก็มืดเกินนะ โอเค โอเค ขอคุณหินแป๊บนึง ตัวนี้เป็นทางขึ้นไปนะ โอเค ได้มา53นะโอเคกลับไปกันดีกว่า ฮะ ถามว่าทำไมผมบอกว่ากลับกันดีกว่างั้นเหรอ ของผมนะต้องการหมดที่ผมต้องการหมดแล้วยังไงเล่าจะกู หรือเปล่าวะ เย่น่าจะหมดจริงอะมา กลับไปกันดีกว่า เอ๊ะตะกี้ทางอะไรวะ ผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะมันเป็นทางอะไร เอ๊ะ Killer Queen เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ Killer Queen นะ นี่ไงฐาน โอ้ โอ้เจอที่ enchant เจอที่เอาไป enchant นี่ มีแค่หนึ่งอัน คุ้มไหมแต่ผมก็ไม่ค่อยขนาดนั้น เริ่มมืดเลย เริ่มมืดเริ่มมืดต้องปักท็อต แล้วผมเมกุมิผมปลดให้ไม่นั่งนี่หว่าลืมผมปลดให้มันนั่งโอ้แย่แล้วเมกุมินเธอนั่งอยู่ตลอดเวลาผมลืมปิดผมลืมเปิดให้ เมกุมินหลับแต่ตอนนั้นเป็นตอนเช้าไงผมทำไม่ได้ แย่ละแย่ละอันนี้แย่จริงๆอะ โอเค ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ผมต้องใช้แบตเตอรี่ละ ต้องใช้แบตเตอรี่ละ Killer Queen โอ้ หลับหลับหลับ โอเค ตอนแรกก็นึกว่า คุณบิน ไอ้พวกนี้ทำอะไรฮะ บอกพวกวองนี่มันทำอย่างกัน โอ้ฟาร์มเวลดีเหมือนกันนะเนี่ย ลืมยังไม่ได้ทำนี้เลย ไปทำกันดีกว่า อันนี้ผมคาบเผื่อไว้นะ เรียบร้อย เป็นหนึ่งของที่ไม่ต้องการตอนนี้ก็คือเห็ด ลาปิส แล้วก็นี่ มาทำเตาเผา ชึบ ไม่ได้จะฝังตรงนี้ โอเค แล้วก็เตาเผาอีกหนึ่งอัน คงรู้ใช่ไหมผมจะทำอะไร นั่นแหละ สิ่งที่ผมจะทำ ก่อนอื่นให้มันมีประโยชน์ ให้มีประโยชน์ก็ แล้วพอ อยาก เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาเผื่อคนที่ไม่รู้ ผมจะมาทำ สิ่งที่เรียกว่าเตาเผารุ่นพิเศษคือเตาเผาเหล็ก เฉพาะเหล็กนะ เตาเผาเฉพาะเหล็ก นี่นะ คุณต้องเอาหินแบบ ที่แบบแตก เอาบล็อกหินที่แบบแตกๆมาเผาให้มันกลายเป็นบล็อกหินที่สมบูรณ์แบบอีกครั้ง แล้วพอเป็นบล็อกหินสมบูรณ์แบบปุ๊บก็มาอันนี้เผาอีกก็จะกลายเป็น บล็อกใหม่ที่ชื่อว่า smooth stone ใช่ ซึ่งบล็อกนี้ต้องการ3บล็อกนะ ผมลืม ใช่ไหม โอเค อย่ามองกันดิ เขิน เขิน จะเสร็จแล้ว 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 โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวจะกล้าขุดออกมา นี่ แล้วก็จะได้แล้ว อีกหนึ่งอันคือที่ทำอาหารก็นี่เลย ทำไม่ยากนะไอ้สองเนี่ย ทำไม่ยาก ทำไม่ยาก สิ่งที่มันทำยากไม่ใช่ที่ทำอาหาร แต่มันคือ แป๊บนึง มันไม่ได้ยากนะกับการทำอาหาร แต่สิ่งที่มันยากคือไอ้เตาเผาเหล็ก เนี่ย อันนี้น่าจะยากที่สุดที่ผมคิดละ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ต้องการ4อัน แต่ตอนนี้ขอเผาเหล็กก่อน มันต้องการ4อัน โอเค รอแป๊บนึง โอเค เรียบร้อย 3 แล้วก็ตรงเตาเผาเหล็กอีก1อัน แล้วมันจะเผาเร็วกว่าเตาเผาอื่นนะ เตาเผาเหล็กอะ เตาเผาแร่ โอเคกลับมาเต็มแล้ว เอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า เตาเผาอาหารลืมวางนะแต่เดี๋ยวแป๊บนึงขอที่วาง ตรงนี้ยังไม่ได้อุดขออุดแป๊บนึง ช่างมันไม่ต้องอุด มา นี่ก็เก็บไปเลยบล็อกทรายก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน ใช่ลืมคิดอย่างนี้ไปเลย เอ๊ะ เมกุมินทำไมถึงชอบวะทำไมเมกุมินถึงชอบวะ What นี่แปลกๆนะเมกุมิน3โอเคแล้วก็นี่ไป โอ้ย ลงไปไฟกันนี่ก็เอ้ยเนาะ โอเค เห็นไหม ดูมันเผาเร็วกว่าเตาเผาปกติดูตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูความยากนะนี่คือสิ่งที่เราเล่นความยากระดับ hard นะครับนี่ hardcore ผมเล่นผ่านไหม เอาตามที่ผมคิดไหม ไม่น่าจะเหลือ ไปตายกันสักที โอเคได้มาแล้ว โอเคแป๊บหนึ่ง อันนี้เก็บนี่ก็เก็บ ต่อไปนี้ก็เก็บ นี่ก็เก็บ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  แล้วก็เก็บ เก็บเก็บ โอเคเสร็จแล้ว ได้เชือกสำหรับคนไม่ดีแล้ว
ระเบิด ดูเหมือนว่าห้องสมุดจะทำให้จะโดนระเบิดขึ้นมาแบบนี้เลย เข้ามาหน่อยเข้ามา เอ๊ะ ตายห่าไปละ โอ้โหไฟเตอร์ ถล่มไปสู้ด้วยตัวเอง ดูความโกงความโกง อยู่ในนั้นแล้วมันแบบโคตรได้เปรียบเลย